ข้าวสิบปีกินได้หรือเปล่าคำตอบสั้นๆตอนนี้เลยนะครับสำหรับหมอที่เป็นห่วงทุกท่านนะ กินไม่ได้นะครับ เหตุผลเพราะว่าข้าวที่เก็บมานานๆเนี่ยมันจะมีความชื้นอยู่นะครับและเมื่อมีความชื้นเชื้อราจะขึ้น ตัวเชื้อราเนี่ยนะครับถ้าเราเอาข้าวที่มีเชื้อราเนี่ยมาล้างมาต้มมาประกอบอาหารเนี่ยส่วนใหญ่บอกว่าเชื้อราตายอันนี้เรื่องจริง แต่ปัญหาก็คือเชื้อราจะทิ้งพิษเอาไว้ครับ พิษของเชื้อราตัวนี้เขาชื่อว่าอัลฟาท็อกซิน ซึ่งอัลฟาท็อกซินเนี่ยเป็นพิษของเชื้อราซึ่งต้มไม่ตายต้มไม่หายนะครับการจะทำลายพิษอัลฟาท็อกซินเราต้องใช้อุณหภูมิถึงสองร้อยหกสิบองศานะครับ ซึ่งการหุงข้าวต้มข้าวธรรมดาไม่มีทางที่อุณหภูมิจะถึงสองร้อยหกสิบองศานะ เพราะฉะนั้นบอกได้เลยนะว่าสารพิษนี้ยังอยู่ สารพิษนี้มีเป็นสารก่อมะเร็งอย่างชัดเจนนะครับองค์การอนามัยโลกเนี่ยขึ้นทะเบียนอัลฟาท็อกซินว่าเป็นสารก่อมะเร็งนะครับโดยเฉพาะมะเร็งตับ เพราะฉะนั้นคนที่กินเข้าไปแม้แต่เพียงปริมาณเล็กน้อย ท่านมีความเสี่ยงมากๆที่จะเป็นมะเร็งตับนะครับ เพราะฉะนั้นอย่ากินข้าวค้างสิบปีเด็ดขาดนะครับ ด้วยความปรารถนาดีครับ Your friend is a doctor ด็อกเตอร์ V Channel ครับ